โยโฮสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้อยู่ในเกม Roblox กับบทที่มีชื่อว่าจะทำยังไงดีถ้าเราปวดขี้นะครับผม <laughs> จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
You can keep your hands up all you want.
โอ้โหนี่คือตัวเราใช่ไหม
Mrs. Old Knees never lets anyone relieve themselves.
โอ้ตัวเรากำลังเขียนไอ้นี้หัวตัวเรากำลังเรียนอยู่นะ
I told you. I keep telling you.
แต่ ว่าเรารู้สึก เริ่มปวดขี้
Nobody, and I mean nobody, gets out of here without a little shart.
แล้ว เฮ้ยกระเป๋าพูดได้
Just don't go full poop.
กระเป๋าพูด ได้
Remember Nelson from the second grade? Pooped himself and now he's dead.
อุ้ยกระเป๋าพูดเยอะ จัง เฮ้ย
Oh, no.
โอ้ไม่นะ
I can feel your stomach rumbling. You aren't going to make it.
เราปวดขี้แล้วเราต้องทำยังไงดี
You're going to explode. Listen.
ฟังนะ
You need to leave.
เราต้องออกไปจากประตูนั้น
Don't worry.
โอเค
You won't have to do this alone.
ออกไปจากประตูตรงนี้นะเพื่อนๆโอ้โห โอ้โหมีสไลด์ด้วย <laughs>
That'll definitely keep her away from us.
ขังคุณกูเลยไม่มีอะไรหยุดเรา
We should probably talk about the conditions here,
ได้หรอก เราต้องไป ขี้เท่านั้นเฮ้ยตัว
but I can see the bathroom.
อะไรอ่ะใครอ่ะ
Now hurry, before you pop like a balloon.
อ๋อนี่คือเป้าหมายเราใช่ไหมคือ
Like a little
การไปห้องน้ำนะเอาจัดไปแต่ก่อนที่จะรับชมนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด
poop-filled balloon.
Subscribe ด้วยนะครับกดเลยกดเลยกดซี่กดซี่ถ้าเพื่อนๆกดกันแล้วเราไปสนุกกันต่อเลยอุ้ยใครตอดมาเลยไหนดูซิมันเล่นยังไง มันเล่นยังไงนะโอ้โหอ๋อธงนี่คือ checkpoint เหรอ อะไรขึ้นอะไรมาเนี่ย เอาเลยเฮ้ยทำไมเพื่อนค่อยๆกระโดดอ่ะ เอ้ยเอาทำไมกระเป๋าเราไม่เหมือนชาวบ้านเขาดูสิ กระเป๋าเราคือพร้อมมาก นี่เราโดด โอเคโดดทางนี้ได้โอเคจัดไป จัดไปเลย what
Hold on a second, nerd.
the อะไรเนี่ย
What are you in such a hurry for?
โอ้โห
Don't tell me you're about to poop your pants.
เฮ้ย
<laughs> Like I'm gonna let you go inside?
คนนั้นทำไมเขามีแบบว่ามีสิวเต็มไป หมดเลย
I want you to poop yourself!
โอ้ไม่ให้มาเหรอทำไมอ่ะ ทำไมถึงไม่ให้มาเอา เกิดอะไรขึ้น
Don't worry about this bathroom, buddy.
ไม่ต้องห่วง เพื่อน
I'm sure there's another one close by.
โอเคไปห้องน้ำถัดไปใช่ไหม <laughs> ไปห้องน้ำถัดไปนะห้องน้ำนี้ไปไม่ได้นะครับผม นี่
Do you not trust me or something?
เราต้องไปทาง เอ้ยเปิดล็อก
This is really telling.
เกอร์ได้ด้วยเหรอ เปิดล็อกเกอร์คือ
Oh, God! Are they eating poop?
what the
Oh, that's gross.
อะไรวะเนี่ย
That's gross. I'm gonna throw up.
นี่เรา โอ้ยขออภัยเพื่อนๆ ที่กินข้าวอยู่ด้วยนะครับ
They're eating a lot of it.
ผม
They seem to be enjoying it.
โอ้โห ผมว่า เรา skip ไปดีกว่าเนาะ
Maybe it's not so bad.
<laughs> มันไม่ดีนะครับผม เห็นใจคนกินข้าวอยู่ ไปดีกว่า ไปเลยไปเลย ถ้าเกิดเราเดินเข้าไปตรงนี้ เอาก็เดินได้นี่ เดินได้นี่ครับแต่ว่าเขากั้นไปแล้วเนาะ ไอ้ skip นี่คืออะไร
Oh, what the heck?
skip level อ๋อ
Why would that even be here?
โอเคมาเราต้องไม่ให้ตาย มาเลยไม่ตายอยู่แล้วเรา อี เอ้ยเดี๋ยวรอมันขึ้นมาใหม่ เราต้องใจเย็นนะเพื่อนๆโอเค
Excuse us! Excuse us! Get out of the way!
ขี้
Move!
นี่คืออะไรอ่ะเราเหยียบได้ไหมอ๋อเหยียบไม่ได้โอเค
Move!
อ๋ออันนี้คือพลังชีวิตเราเหรอน่าจะนะแต่ว่า เราอย่าไปเหยียบมันดีกว่า
Who waits in line for cafeteria food? I'd rather eat a troll's meal.
อุ้ยเจ้ากระเป๋านี้ก็พูดมากเหลือเกิน นี่เลย ไปกันอุ้ยใครทำน้ำหก ใครทำน้ำหกเนี่ยโอ้โหน้ำท่วมโรงเรียนหมดแล้วอะ น้ำท่วมโรงเรียนหมดแล้วเพื่อนๆตรงนี้เราไปได้ไหมเหมือนจะไปได้นะ ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ เอ้ยถ้าเกิดเราลงไปแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ อยากรู้จังลงไปดูดีกว่า
Just turn around.
What the
This leads nowhere. It's just a dead end.
อะไรวะเนี่ย
I promise.
โอ้โหกำลังโซยเลยกำลังโซยเลยโอ้โห นี่เราดูอะไรอยู่วะเนี่ย <laughs> ไปเพื่อน ไปกัน นี่แน่ มาเลยได้ checkpoint แล้ว ได้ checkpoint แล้วเพื่อนๆตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีเนาะ อุ้ยทางเดินเป็นกระดาษทิชชู่ด้วยอ่ะ อะไรอ่ะโอ้ยโอ้โหก็ว่าทำไมเป็นกระดาษทิชชู่เพื่อนระวัง อ้าวเพื่อนโอ้โหเพื่อนไม่ตายได้ไงเพื่อนไม่ตายได้ไงก่อน มาวิ่งแอบกับเพื่อนวิ่งแอบกับเพื่อนมาเลย อุ้ยมันค่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอเคไปเลย เดี๋ยวรอนุมันลงมาเดี๋ยวมันก็ลงมา ตอนนี้เรามี21แล้วกินตดเรา21แล้วตอนนี้ เฮ้ยอะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ มันคือสิ่งที่เราไม่รู้นะ มันคือลมเหรอ นั่นอ๋อโอเคลม
Watch your step.
เว้ยตกลง ไป
Oh, I bet that was close.
คือมันบังคับตกเลยเนาะ
I can't imagine falling when you're so full of loads of fresh, hot, steamy poop.
จัด ไป นี่ไง เฮ้ยแต่ชอบตรงที่ว่ามันมีสคริปต์ให้ดูด้วยแบบ
Push up. We can do this.
มีสคริปต์ว่ะมีนี่ cutscene
We can make it. I'm sure there's another one close by.
มี cutscene ให้ดูด้วยนะครับผม <laughs> จัดไปเหมือนเราจะเห็นไอ้นี่อ่าฮะ เสียงมันชอบโผล่มา ไปเลยไปเลยไปเลย
Wow, you're
เปิดล็อกเกอร์อีกแล้วเหรอ ว้าวกำลัง dance เลย กำลัง dance เลย <laughs> หนีหนี หนี ลิขสิทธิ์มาเต็มอ่ะบอกเลย ลิขสิทธิ์เพลงมาเต็มแน่แต่ว่าผมก็น่าจะปิดเสียงเกมนี้แหละ <laughs> เปิดเอาที่จำเป็นก็พอ เอาเลย จัดไป วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย อุ้ยนี่อะไรอ่ะ ต้องไม่โดนป้ายใช่ไหมไม่โดนอันนี้เนาะที่กั้น ไปเลยไปเลยไปเลยนี
This feels wrong, but it also feels
่ เอ้า
oh so right.
ใครมานอนจมกอง
It's not your fault, I guess.
ทรายอยู่ตรงนี้อ่ะ
You're a hero for putting him out of the misery.
โอ้ย โอ้ยขอโทษเพื่อนขอโทษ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 โอ้โหเสียงกรี๊ดถล่มทลาย เสียงกรี๊ดถล่มทลายมาก เลย ตอนนี้มี24แล้ว24แล้วนะครับผมเอาลงไม่ได้โอเคลงไม่ได้ต้อง ข้ามไป ข้ามไม่ได้ อ๋อถ้าตายก็เหลือ 23ก็คือถ้าเกิดเหลือ 0ก็คือเราแพ้เลยถูกไหมอ๋อเราต้องไปทางนี้ก่อน
This person did not just fart.
โอ้เราข้ามขั้นไม่ได้โอเค ก็ว่าทำไมโดดไม่ถึงเอาวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป อุ้ยอย่าไปชนนะอย่าไปชนนะอย่าไปชน ฮู้ฮู้ฮู้โฮฮู้ฮู้
Don't worry, these guys will peak in high school.
อ่ะ นี่ไง โอเค
Why doesn't someone clean this up?
โอ้โหผ่านแล้วหนู เราต้อง
This can't be up to code.
ไปทางนู้นป่ะ ใช่ไหมแล้วทางนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรวะอุ้ยมีรถด้วยอ่ะ
Wow, you're going off the path here, buddy.
เฮ้ย รถอย่าล้มนะ
You don't need to go down there. It's a waste of your time.
โอเควิ่งไปตรงนี้ไม่ได้แล้วตันเนาะ จัดไป มาเลยมาเลย โย้ยกองขี้ <laughs>
Honestly, the janitor should be fired or killed. This is disgusting.
โอ้ยนี่ถ้าเป็นของจริงนี่คือขี้แตกไปแล้วเนี่ยโอ้โหถ้าวิ่งไกลขนาดนี้ นี่แน่
Ah!
ตรงทางนี้
Don't let it touch me! Don't let it touch me! Move faster!
เจ้ากระเป๋านี้ก็พูดเยอะเหลือเกินนะ พูดเยอะจังเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ทุกคนดูโถส้วมสิโอ้โหผมเพิ่งสังเกตว่ามันมีขี้อยู่ก็บนโถส้วมด้วย <laughs> อุ้ย
A porty potty.
ครับจีน
It's not ideal, but it's better than your pants. Keep your head up, kid.
อุ้ยมันยืนเต้นอะไรตรงนี้เรา
You did great. Walk into that porty potty like you're accepting a major award.
อ๋อนี่คือเป้าหมายเราใช่ไหม เข้าห้องน้ำอ้าว
What a coincidence. This feels like a simulation.
What the
Let's go to the gym.
โอเคให้ เข้าไป
I know they have a bathroom there.
ใช้ห้องน้ำที่ยิมแทนเนาะ
That's horrible. Oh, no.
โอ้ยทำไมเรา อาภัพเหลือเกิน
You'll have to plan now.
อาภัพเหลือเกินชีวิตเรา
Man, oh gosh. <laughs> Never saw that coming.
ไปเลยไปเลย นี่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 
Hey.
ไม่เป็นไรเอาใหม่ละกันมา ค่อยๆนะใจเย็นนะใจเย็นนะ ค่อยๆเดินโอ้โหอ๋ออันนี้เร็วก็ว่าทำไมเราหลบไม่ได้ จัดไปว่าไงเพื่อนอุ้ยยิ้มด้วยอ่ะเพื่อนกำลังยิ้มเลยโอ้โหนี่มันอะไรเนี่ยนี่มันพื้นอะไรกันพื้นอะไร โอ้โหยโอ้ยมีเพื่อนกลัวด้วยเพื่อนไม่กล้าโดดไปอ่ะ เพื่อนไม่กล้าโดดไปนะครับผมนี่ นี่เลยมานี่เลย
Oh, great.
เรียบร้อยอะไร
Mr.
อ่ะ
Peak in High School himself.
มันคืออะไรอ่ะเราต้องเหยียบป่ะ น่าจะนะมันน่าจะให้เราเหยียบนะ ถ้าเกิดไม่เหยียบนี้ก็คืออ๋อโอเค
Oh, God!
โอเค
I'm getting gas back here.
ไม่น่าจะให้เราเหยียบแล้ว น่าจะให้เรากระโดดข้ามไป
Oh, God, that's so bad. It's so stinky. I'm passing out.
ไอ้เจ้า กระเป๋า นี้ก็พูดเยอะเหลือเกิน
I think it's death. I see a light.
เว้ย
I think I'm ready to leave this world.
อะไรอ่ะเอ้
It's okay. Don't feel bad that this is your fault and my death is on your hands.
ยค่อยๆไป โห โอ้ เย้ย
Wait, I'm still alive.
เอ้ยเพลงมาไงเนี่ยเดี๋ยวปิดก่อนโอเค เพลงมาอีกแล้วปิด อ้าวหมดได้ปิดเพลง ปิดโอเค อ๋อลมกระชากแบบนี้เนาะ ตรงนี้ลมทำอะไรเราไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเรารอมันไปก่อน แล้วก็วิ่ง จัดไป โอเค เดี๋ยวเราดูอันนี้นะโอเคมันไปไกลอยู่ เดี๋ยวรอมันอันนี้อีกรอบนึง นี่แหละ เราก็วิ่งไปแล้วเราก็หยุดรอ เราก็วิ่งไปหยุดรอ อะไรเด้งมาเนี่ย วิ่งไป โอเคผ่านแล้วฮ่าฮ่าไม่ยากเพื่อนๆไม่ยาก ไปเลยโอ้ อะไรเนี่ย อะไร คืออะไร โอ้โห โอ้ยวิ่งไปขี้เหรอ ไม่นะ
They should just shut down the school and rebuild.
โอ้โห โอ้
They won't be getting him out of that.
ยอาพับเทวอ่ะ
But the lunchroom does have a bathroom.
โอ้ยเห็นแต่กระเป๋า
It's disgusting, but this entire school has gone downhill anyways.
โอ้โหกระเป๋านี้ก็แบบให้ไปช่องระบายอากาศ
They should just shut down the school and rebuild.
โอ้โห กิ
Yeah,
นแบบโอ้ โหทะลุ
they won't be getting him out of that.
เลย ทะลุเลยเดี๋ยวเราปิดเสียงก่อน โอเค จัดไปเอ้าเสียงมาแล้ว ปิดไว้ปิดไว้นะ อย่าเชื่อนะ ไปเลย ไปทางนี้เนาะไปตามทางลูกศรเดี๋ยวนะ ถ้าไปตามทางลูกศรแล้วทางนี้อ่ะ อันนี้คืออะไรอ๋ อ
I feel so bad for that toilet.
โอเคโอ้นี่ไงกำลังปล่อยเลย
That's a really crappy job.
กำลังปล่อยเลยโอ้โห ไปเลยไปเลย วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป อีเก็บกระดาษทิชชู่ให้พร้อมนะครับผมว้า
Oh, someone in my zipper.
ว โอ้โห เอ้ย โอ้โหเดี๋ยวเพลงมาอีกแล้ว
I told him not to eat the food. I warned him. Nobody listens to me. Now look at him.
เอาเลย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยใครเอาขี้มาไว้ตรงนี้เนี่ย นี่จานของใครวะเนี่ย นี่คือจานของใครกัน นี่
Not surprising, but this is honestly the best the lunchroom has ever smelled.
โห เดี๋ยวนะ ก็คือห้ามตกเลยใช่ไหม โอ้นี่ไงห้องน้ำนะครับผมน่าจะเป็นจุดเส้นชัยของเราแล้ว น่าจะนะ น่าจะหรือเปล่า
Not surprising, but
หรือยัง
this is honestly the best the lunchroom has ever smelled.
หนทาง มันยังอีกยาวไกลเพื่อนๆ เอ้ยเกือบไปแล้ว โอ้ยต้องระวังหนวดด้วย
These rats are well trained.
ระวังหนวด ระวังทางเดินไม่พอต้องระวังหนวดด้วย โอเคกลับทางเก่าทางเก่าทางนี้แหละ
That's weird. I mean, I'd be mad too if I was brought here to be eaten by a bunch of
ไม่ใช่เหรอ เอ้าถูก แล้วนี่ โอเคถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
booger kids. Don't deny it either.
ไปเลย
I know you eat boogers.
นี่ อุ้ยอุ้ยอันนี้มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยน เย้ย
Oh, what the heck?
เรียบร้อย เฮ้ยมีด มีดมีดมีด
Why would that even be here?
มีดมีดมีดไม่ดีไม่ดีของมีคม ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โห นี่สี่ทิศเลยสี่ทิศ วิ่ง ไปเลย
I can't believe there's a line of students out the door waiting to eat this stuff.
เหยียบไป เหยียบไป เหยียบไป
People are idiots.
มาแล้วห้องน้ำ ในที่สุดอ้าว ไอ้เจ้าปลามือ <laughs> ขี้ตรงนี้เลยได้ ไหม
It's over. That was the last bathroom.
มันจบแล้วอ่ะ
It's time to just accept your fate.
ไม่นะ
I don't want to be dramatic,
โอเค ต้องหาทางใหม่
but I think it's time to go through our emo era.
ใช่ไหม โห กินแบบว่าชั่วร้ายมาก ไปเลยไปเลยไปเลย เย้ยเพลงมา
This school needs to be condemned.
เอา วิ่งกลับไป
Come, take a seat.
โอ้โห
No need to explain why you're here.
ต้องคุยกับ คุณครูเลยเหรอ
I can read it on your face. You're defeated because you can't find a restroom, correct?
นี่
When I was younger,
เราเดินมาอย่าง กับคนไม่ปวดขี้เลยนะ
I went through similar ordeals. After countless trials and errors, I gave up on finding an available restroom,
แวะนู่นแวะนี่ จนแบบ โอ้แล้วดูหน้าเราแบบ โคตรสิ้นหวัง
and I pooped in the middle of the gymnasium in front of everybody.
เข้าใจอารมณ์เลยอ่ะแบบคนปวดขี้แล้วแบบ เนี่ยนะ
Even to this day, I regret it. The whole school saw me poop on that gym floor.
เอาแล้ว
If
คุณครูก็พูดประมาณ
only I hadn't given up so soon.
ว่าแบบ มันยังมีหนทาง
What if I told you there was one more restroom down the hall?
เสมอนะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรประมาณเนี้ย
Succeed where I failed.
โอ้ยซูมซูมซะ ทะลุหน้า
All my hopes and dreams,
อ๋อนี่ไงเราต้องไปทางนี้นะครับผม
I leave them to you.
แล้วคุณก็จะพบกับเป้าหมายนะ จัดไป บิวซะขนาดนี้ เข้าไปอีกได้ไหม เข้าไปอีกได้นะครับผมขี้ตรงนี้เลยได้ไหม โอเคเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ น้ำอ๋อเติมไม่ได้เฮ้ย ทิชชู เข้าไปมี cutscene อีกจัดไป โอ้ โห
Wow, those are poop goblins.
ว้า วพอเถอะ พอเลยเดี๋ยวจะกินข้าวกันไม่ลง จัดไปปิดเสียงไว้ก่อนเอา นี่มันอะไรอะโรงละครเหรอน่าจะเป็นโรงละครนะตรงนี้
All right, this is definitely the end of the game.
โย
You just have to make it through this hallway.
มา ได้เวลา warm up
Then it's Papa Poopy time.
โอ้โห เป้าหมายอยู่ตรงนั้นเองเส้นชัยของเรา นี่ไง ห้องน้ำพนักงานนะครับผม หรือว่าห้องน้ำคุณครูนั่นเอง จัดไปปิดเสียงไว้ก่อน มา ไหนดูทรี ไหนดูทรีไหนดูทรี โอ้ยเดี๋ยวทำไมเรากระโดดไม่ได้อะ ทำไมเรากระโดดไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น คือเพลงมันชอบทะลุมานะเราว่าเราก็ปิดเสียงแล้วนะ โอ้โหอะไรขึ้นมาอีกเนี่ย อะไรขึ้นมาอีกมาแล้ว มาแล้วไม่มีอะไรหยุดเราได้ คือมา เอาเลย เอาเลย เย้ย ไว้ข้างทางก่อนไว้ข้างทาง เย้ยอย่าผมมาผมมาทำไมผมมาทำไม เอ้ย
This is definitely the end of the game.
เกือบไป แล้วเกือบไปแล้ว
You just have to make it through this hallway.
วิ่งไป
Then it's Papa Poopy time.
รอ นั่นแหละ เรามันมาอีก ต้องใจเย็นนะเพื่อนๆนะเล่นแบบต้องใจเย็นนะ ใจร้อนไม่ได้เลยถ้าใจร้อนนี่ตุยเลยนะเนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหนิดเดียวโอ้โหเดี๋ยวไปไงอะ ไปไง ไปไงก่อนเดี๋ยวนะ โอ้ god
I'm getting gas back here. Oh, God, that's so bad.
โอ้ยเดี๋ยว
It's so stinky. I thought I was dying.
นี่ไง นี่ไง อ๋อ
Why doesn't someone clean this up?
ไม่ทัน โดนเลยอ่ะ
This can't. Does it make you happy to see me miserable?
อ๋อนี่เราเหยียบได้โอเคเราเหยียบได้มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่า เราต้องใจเย็นนะ ต้องใจเย็น นี่โอเค วู้ฮู้
No skipping class.
อ้าวคุณครู
Why do you care if we go to the bathroom,
เดี๋ยวโอ้ คุณครู
little weirdo?
Detention.
ปิดเสียงก่อน อะไร
Yeah, go to the office.
โอ้ย ครูบอกว่าให้ออกไปจากออฟฟิศฉันซะ
Go to the office.
ปะหน้าครูเลยแปะหน้าครูเลยเอ้ยขี้ก้อนใหญ่มาไงวะเนี่ย ในที่สุด
Holy cow, you made it.
เราก็จะได้เข้า ห้องน้ำแล้ว
You made it to the bathroom. You didn't poop your pants. I am so proud of you.
โอ้ ยเป็นห้องน้ำที่สะอาดด้วยอะ ห้องน้ำที่สะอาดแล้วก็ใช้ห้องน้ำไปเลยโอ้โห โอ้โหแผ่นดินสะเทือนเลยโอ้
Hooray!
เอ้า
Yield. Our numbers are higher than ever.
เอ้า อะไร เกิดอะไรขึ้น
Thanks to our number one producer.
What the hell
<laughs> I brought you down here to personally thank you
อะไรกันน่ะทำไมมันลงมาถึงตรงนี้อ่ะ นี่คือของเราใช่ไหม
Finest samplings. You might notice
โอ้โหมีเต้นด้วย
some of them. <laughs> It almost feels like regifting.
Whoa! I can't believe you didn't wash your hands. That's disgusting.
เอ้า นี่คือ bad end เหรอมี
I was about to ask if you wanted one of these.
bad end ด้วย
Some of my brand new bag of sour cream flavored chips.
<laughs> เกิด อะไรขึ้น ทำไมเรา bad end อ่ะเราว่าเราก็เก็บครบแล้วนะ
It's family sized. But now I don't want to take you to Flavor Town.
What the hell
Wow. Not only was that the most disgusting display of booty trumpet I've ever heard, but you didn't even wash your hands.
คืออะไรโอ้ยคน นั้นมีแมวด้วยอ่ะ มีแมว เฉยเลย แล้วมีอะไรอ่ะมีข้าวคาบดาวอะไรไว้ตรงฟันไม่รู้
Disgusting!
เอ้าสำนึกผิดเลย ไม่นะ
After everything you've been through today, you overcame all obstacles,
โดนบ่นเฉยเลยอ่ะ
but didn't wash your hands?
อะไร
You soiled it! You soiled it!
ตุยเลยอ่ะจีเบง <laughs> โอเคนี่จบจริงๆแล้วใช่ไหมเย้จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมคลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะไปแล้วนะครับบ๊ายบายยูฮู